เกมที่ 2 เซียมซี การตอบคำถามจากใบทำนายดวง และได้รับผลตอบแทนเป็นธนูไฟจำนวนเท่าผลต่างในการตอบผิด ในความหมายก็คือ การมีชีวิตต้องมีองค์ความรู้และต้องมาจากทักษะการตีความ และช่างสังเกตในเนื้อหาด้วยค่ะ เพราะในใบเซียมซีนอกจากมีคำถามเชิงข้อมูลที่ต้องใช้ความรู้รอบตัวในการตอบ มันเป็นความรู้ในกรอบที่ไม่สามารถคิดเองเออเองได้ แต่มันก็แฝงด้วยนัยยะทางรอดที่มากกว่าความรู้ทั่วไป คือการตีความและสังเกตเนื้อหา เพราะในใบเซียมซีบอกทางรอดไว้แล้วค่ะ ความรู้จำเป็นต่อการมีชีวิต ยิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้เรามีชีวิตที่ง่ายขึ้นในชีวิตจริง การตีความและการสังเกต มันก็คือทักษะที่เกิดจากการอ่าน ยิ่งอ่านยิ่งรู้ ยิ่งรู้ยิ่งสังเกต